สุดสำเร็จและยาวและถาวรที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนี้อย่างแน่พอพ่นบอกว่าทางเขาจะสำเร็จในสิ่งใดหนึ่งนั่นถ้าสำเร็จเพียงแต่ด้านเดียวเขาจะบ่มีความสุขหรือภาคภูมิใจจะเต็มเปี่ยมนั่นเองเนะะาะแสดงเฮามาม่มเบงความสำเร็จที่ ทุกคนในทั่วโลกให้การย้อมฮบและคิดว่าเป็นความสําเร็จที่ทุกคนนั้นปรารถนาและเป็นความสําเร็จที่สมบูรณ์แบบที่สุดงดงามที่สุดสนัานเฮาอยากพูดแล้วมาฟังน้ำกันนั่นเองเนาะขออนุญาตก็คือคนบอกว่าความสําเร็จ ทางด้านครอบครัวก่อนความสุขความเข้าใจความหักที่อบอุ่นจากครอบครัวจากลูกเต้าพอ่อแม่ไอ้ไอน้องเป็นความสําเร็จที่ยิ่งใหญ่จากความหักความมีน้ําใจที่มอบไปเซิงการะกัน,กนและนอกจากความสําเร็จทางด้านครอบครัวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความสําเร็จทางด้านการง,งาน การงานก็ต้องงดงามเปพมิพร้อมกันด้วยหัวใจที่มีความตั้งมั่นในการปฏิบัติเรียกงานไปตามเป้าหมายและหนทางที่ตนเองนั้นวางไว้พอนอกจากจะสําเร็จครอบครัวแล้วก็ต้องสําเร็จทางด้านการงานมีการงานแลกกับความสุขความสุขเป็นอย่างาสุขมวลซื่อในหัวใจเช่นบ่าเฮาเคยได้ถามตัวเองบ่าวา่าปัจจุบันนี้เขามีความสุขเพียงพอหรือย,ยังในหน้าที่การงานในครอบครัวหรือการดํารงชีวิตของเขาฉะนั้นผู้ที่ประสบผลสําเร็จที่สูงส่วนเอาเป็นใจความสําคัญ ในทางด้านความสุขหรือมิมตรไมตรีที่ดีๆต่อกันบั่ว่าจะเป็นทางกลง่งทางอ้อมหรือคนอยูใ่ใกล้ซิดติดแท้หรือมีอย่างกันแล้วแต่ที่ทายทอดเด่นความสุขทางด้านจิตใจและนอกจากนี้แล้วก็จะเป็นความสําเร็จทางด้านสุขภาพสนนสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญหรือเขาเคยได้ยินคําบอาทีา่ว่ามีเงินคําหลวงหลายกความหมายถ้าหากข้างกายและสุขภาพของเฮานั้นบกแข็งแหงสันนันสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดและนอกจากสุขภาพแล้วก็เป็นเบื้องเธงเรื่องการเงินนั่นเองเนาะเพราะ หลายคนถ้าจะประสบผลสําเร็จทางด้านเดี่ยวเช่นมีเงินมีความรวยที่มั่งคัง่งแต่ขาดความสุขขาดความมุ่นคขาด,ขาด,ขาดสุขภาพอันนั้นก็ถือว่าโบเป็นสุดยอดเนาะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้เกาะกายและไปน้ากันเวลาเพื่อนอวยพรอเนาะจะนีนิน้นดเพื่อนอวยพรให้บอาขออวยพรให้มีความสุขกายสบายใจประสบผลสําเร็จทางด้านการงานเงนิงน,งน,งนความฮักครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ปาถนานนั่นแหละก็คือ ความสำเร็จที่ว่าสุดยอดที่ทุกคนนั่นปรารถนาให้กับชีวิตและครอบครัวของตนเองเพอเขาจะรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปเขาจะมีความภาคภูมิใจและบ่เสียดายว่าโอ้เขาสำเร็จด้านนี้ต่เสียด้านนี้เอะไรตัวนี้ต่เสียนี่บอเมียนเนาะถือว่า,ามันไปควบคู่กันถึงแมนว่าสมมติตัวอย่างนการเงินอาจจะบริสุทธิ์เป้าใหม่ก็ยากแต่มันขึ้นอยู่ที่หัวใจของเขาและขึ้นอยู่ที่การบริหารจัดการของเขาได้แบบควบคู่กันไป ทั้งหาด้านคือจันสุดาวานและบอกว่าจะเป็นทางครอบครัวการงานการเงินความหากักสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างมั่งบาลาัส์นไปพร้อมๆกันถือพระ่าตนั้นสุดยอดแล้วเนาะแห่งซีวิตได้ประสบผลสําเร็จได้ถึงเพียงนี้พ่อเป็นสิ่งที่ทุกคนนั่นปรารถนาจันสุดา,าคิดว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมอบให้แบ่งปันมีน้ำใจเพื่อแร่หรือสั่งคุณค่าผู้อื่นก็จะช่วยเฮาประสบผลสําเร็จมีความสุขได้เเสดงกันเนาะถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่จันสุดาเ้านั้นดีมีประโยชน์กับฝากกไดไลค์ก็แชร์หรือจะกดติดตามพันเพจจันสุดาพารวยเขาจะต้องไหลความหูคู่ความสุขไปพร้อมๆกัน